วันนี้ก็เป็นคิวของวันพฤหัสนะครับ ก็ มี2ช่วงนะช่วงแรก 18 นาฬิกาครับช่อง True for You นะครับ วันนี้ก็2ช่วงคู่เอกก็วางไว้ได้สวยช่วงแรกนี่ โอ้โหแมตช์นี้ยังเป็นไฟที่5แล้วมั้งเนี่ย5หรือ6ไอเพชรสมจิตกับสถานเมืองเล็กเนี่ยครับ เพชรสมจิต ชนะเยอะกว่านะ ก็เลยเอา ให้เจ้าเพชรสมจิตต่อให้1ปอนด์ ต่อให้1ปอนด์นะครับ ช่วงที่2นี่ก็กุมารทองเจอคิมรวยนะคู่เอกนะครับ ก็วางไว้ได้สวยนะครับน้ำหนักเนื้อตัววันนี้ก็โอเค ถือว่ามาดีกันทั้งหมดนะครับ ปล่อยตัวก็ 18 นาฬิกาเนี่ยมันก็ถือว่า เป็นการวอร์ม เป็นการวอร์มร่างกายนะครับ มาไปกันเลยคู่แรกนะ ลืมเดี๋ยวฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบ็ตนะสโบเบ็ต359เว็บแทงมวยออนไลน์เดี่ยวสเต็ปออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวนะครับการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงครับ แอดไปเลยนะครับแอดนำหน้านะครับแอด359 SBOBT ครับ จะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละเบอร์โทรก็ ตรงหน้าจอนะครับนะ ช่วงแรกช่วง 18 นาฬิกานะ121 ปอนด์ครับ ลุงเรืองเล็กศิษย์หลวงตานะครับ พบ100 ปอนด์พยัคฆ์อรุณนะครับ เจ้า ลุงเรืองเล็ก ศิษย์หลวงตาเนี่ยมาเกินไป 0.7นะครับนะ ส่วนเจ้า100 ปอนด์นี่ มาขาดนะ ขาด 0.4นะครับ100 ปอนด์ของคุณพี่ สามารถนะ สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ แม่ผมชอบที่มวยสไตล์เปิดเกมนะ ลุงเรืองเล็กครับศิษย์หลวงตานะครับนะ ศิษย์หลวงตา เป็นมงคลดีนะครับ ก็100 ปอนด์นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ได้เปรียบ1 ปอนด์วันนี้ ก็ทำมาค้าขายแหละนะคู่แรกก็ชอบไม่มากนะครับ มาถึงคู่2ครับ112 ปอนด์นะครับสายเลือดไทเกอร์มวยไทยพบเพชรบางเบิดต่อสุรัตน์นะครับ ในแบบที่เสมอกันมานั้นวันนั้นก็เฮียเสียงขี้แดงเฮียแสงขี้น้ำเงินนะครับ วันนี้เฮียเผิง ใส่ไปที่สายเลือดไทเกอร์มวยไทยครับนะ ชอบครับลูกชายฟ้าสุชนสิทธิโอไลน์นี่สายเลือดดีโอ้โหตั้งชื่อสายเลือดเลย นะครับ ลูกศิษย์ลูกชายเลยหัวเจียวหัวแหวน คุณพี่ฟ้าสุชนสิทธิโอนะครับ มาถึงคู่ รอง124ปอนด์นะครับไก่ป่าเจอดอกไม้ป่านะครับ124ปอนด์นี่เจ้าไก่ป่ามาเกิน 0.9 นะ คู่ของสายเลือดเนี่ยสายเลือดเกินไป 1.3 นะ คู่สายเลือดเกินไป 1.3 เพชรบางเบิดเกิน 0.8 นะ มาถึงคู่รองเนี่ย124เจ้าไก่ป่าเกินไป 0.9 นะครับ เจ้าดอกไม้ป่านี่ มาขาดนะ มารู้สึกจะมาขาดนะ ขาดสิ ขาด 0.5 เลยโอ้โหขาดเยอะจัง ขาดเหลือเกิน ไม่ใช่สินะมันเอาอะไรเขียนวะในมือมันนะ อ่ะ โทษทีนะครับ มาเกิน 0.5 นะครับนะ เจ้าไก่ป่านะครับ พอวิเศษยิมนะครับโอ้โห วันนี้สังเกตดูนะถ้าท่านด็อกเตอร์ขึ้นไปเนี่ยก็โอ้โห ใส่เลย ไม่ต้องนั่นนะครับไม่ต้องไปพิธีรีตองขึ้นมาสโลเลยไก่ป่า ท่านด็อกเตอร์เนี่ยโอ้ขังจริงๆของแท้ของแท้ครับ จัดไปที่ไก่ป่า ตัวคู่เอกนะครับนะ113ปอนด์ 113.5 นะเพชรสมจิตต่อให้เจ้าสถานเมืองเล็ก ปอนด์หนึ่ง เจ้าเพชรสมจิตต่อย 113.5 เกินไป 1.2 เจ้าสถานเมืองเล็ก เกินไป 0.8 นะครับต่อย 114.5 นะ เจ้า เพชรสมจิตนี่มันมาเกิน 1.2 นี่โอ้โห ผลหรอกแต่มันบีบนะ คงเอาไม่อยู่แล้วล่ะเพชรสมจิตนะคงจะปล่อยไปเยอะกว่านี้แหละคงจะเป็น 115นี่แหละ ถึงจะสบายใจดีถึงจะนั่นนะครับเจ้าเพชรสมจิตเนี่ยหรือว่าเจ้าเพชรนลินทร์ลูกเขานาใน เจ้าเพชรนลินทร์ปอเป็กโก้เดิมเนี่ยว่าไม่ใช่ใช่สินะครับลูกเขานาในนะ ล่าสุดไปเสมอโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับนะนู่นแหละก็คงจะไปสโลปล่อยน้ำหนักไปใส่กันอีกแหละกับเจ้า ไอ โอเล่เล็กนี่แหละ ศึกในสายของเสียนาทรงเราเสียทรงนะครับนะ คู่นี้ก็ แม่1 ปอนด์เนี่ยผมก็อยากจะ จริงๆแล้วก็สมเพชรสมจิตไปก่อนแน่นอนนะครับ แต่มันคงคุมไม่อยู่นะน้ำหนักนี้นะ อ่ะ ลองไว้ขายครับลองสถานเมืองเล็กครับลองไว้เลยนะครับ สถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพเดิมนะ ลองไปนะครับลองไว้ขายนะ ลองมาเลยลองมาเลย เพชรสมจิตไปก่อนแน่นอน เพชรสมจิตนี่ชนะมา 3-4 ครั้งเนี่ย ไอ สถานเมืองเล็กเพิ่งชนะครั้งเดียวเองนะครับ แต่1 ปอนด์นี่ผมว่าผมน่าลองนะออกลองไปเลยนะครับ มาถึงช่วงที่2นะครับช่วงนี้ก็ถ่ายทอด ทางททบ5นะครับ สองทุ่ม 20 เป็นต้นไปนะครับนะ สองทุ่ม 20 เป็นต้นไป ทางททบ5นะครับก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับดัสโบเบตนะฝากไว้เลยนะครับแอดไปก่อนมีแอดนำหน้านะครับ @359 SBOBT นะครับ จะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับนะ สนใจก็แอดไปเลยนะครับเกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ มาถึงคู่หนึ่งครับ116 ปอนด์ครับก้องกุลาเจี๊ยบรามินทาครับพบเต็งหนึ่งแสงสอลุงอรุณนะครับ116 ปอนด์ เจ้าก้องกุลาเนี่ยเกินไป 0.7 นะครับส่วนเจ้าเต็งหนึ่งเกินไป 1.5 นะครับ ไอ้ 1.9 เต็งหนึ่งสอแสงอรุณนะครับ อ่ะ บอกว่าเจี๊ยบรามินทาเนี่ยหน้าเสริมแข็งธรรมชาตินะครับ เริ่มแข็งแล้วครับนะเจี๊ยบรามินทาเนี่ยบอกเลยแข็งแข็งหน้าเสือแข็งครับ จัดไปที่ก้องกุลานะครับนะเจี๊ยบรามินทาคู่แรกเปิดหัวทำทุน คู่2ครับ122 ปอนด์ครับ อายันไทเกอร์มวยไทยนะครับมาเกินไป 0.9 เดชอาคมมาขาด 0.1 นะครับ ลุ้นสกอร์ต่ำไปที่อาญานนะครับฝรั่งเศสรายนี้หมัดหนักนะครับจัดไปเลยคู่2ลุ้นสกอร์ต่ำ นะครับ มาถึงคู่3ครับคู่รอง119 ปอนด์นะครับ ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วครับ ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วเอาวางไว้นั่นก่อนก็ได้ ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับ พบกับเจ้านรินทร์เดชไหทองคำนะครับ เจ้าฟ้าประธานนี่เกินไป 1.7 นะครับ ส่วนเจ้านรินทร์เดชขาด 0.1 นะครับ ไม่มีผลครับ นะ ชอบไปที่ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วครับคู่ที่3นะครับช่วงถ่ายทอดทางททบ5หมายเลข1ช่วง สองทุ่ม 20 นะครับ ศึกยอดมวยไทยททบ5นะครับมาถึงคู่เอกครับ131 ปอนด์ครับกุมารทองกิจเมืองนนท์พบคิมรวยเพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับ เหล็กไกลสุดของวันนี้ครับก็คือเจ้า ชิมรวยนะครับ 2.2 นะครับ ก็1กิโลนะครับนะ 2.2 ก็1กิโลพอดี ส่วนเจ้ากุมารทองก็ขาดไป 0.2 นะครับ จัดหนักจัดเต็มครับชิมรวยเพชรชระอาคาเดมี่ครับ ในไฟที่เตะ เจ้าอะไรอะล่าสุดของเขาอะ เตะเจ้าอะไรอะตอบเป้าเปี่ยมทรัพย์อะศักดิ์สิทธิ์อะโอ้โห ชอบเลยนะครับนะ จัดไปเลยครับ ช่วง 20 นาฬิกาเนี่ยทีเด็ด เด็ดหัวขาดเลยนะ เด็ดสลตีเด็ดสะระแหน่เด็ดอะไรก็อยากเด็ดก็เด็ดไปนะครับนะ คิมรวยเนี่ย คิมรวยเพชรละอะคาเดมี่นะครับรวมไปถึงเจ้าร้อยปอนด์ไม่ใช่รวมไปถึงเจ้าสายเลือดไทเกอร์มวยไทยนะครับ ลูกชายหัวเจ้าหัวแหวนของคุณพี่ฟ้าสุชนสิทโอนะครับจัดไปช่วงที่2นะครับ ช่วงแรกทีเด็ด ก็คงจะเป็นเจ้าไก่ป่านะ ไก่ป่าของท่านดร.พงษ์เนี่ยโอ้โหลายนี้นี่ เก๋าจริงๆจากขอนแก่น นะของดีจากขอนแก่นนี่จัดไปครับนะ ไก่ป่า13เหรียญ power ของท่านดร.พงษ์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ชื่นมื่นดีนะครับนะ4ตัวนี่พลาดเฉพาะเจ้าเพชรบึงการตัวเดียวโอ้โหเจ้าพลังพลมันมาดีเกินนะครับเกียรติทรงฤทธิ์นี่ห้ามขวางเลยต่อไปนี้ บอกได้เลยนะครับทำมวยเก่งขึ้นมาเยอะนะครับนะแข็งแกร่งแข็งแรงเลย พลังพลเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อวานนี้นะครับ โอ้ไม่ขวางแล้วครับทีนี้ เพชรบึงการขวางไม่อยู่อ่ะ ขนาดตัวเตี้ยๆบินยังอีแรงเลยบินขึ้นคอโหนโอ้โหเก่งจริงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ อ่ะ อยู่ตัวเดียวอย่าลืมบังทุนนะครับนะ บัตรบวยนะครับมีอะไรเป็นไปได้หมดนะครับนะ เกมการตัดสิน มันก็มีหลากหลายดังความหลากหลายความคิดนะครับนะกรรมการก็มีหลายคน กว่าเขาจะมาลงตัวกันได้เป็นตัวหนึ่งเดียวนี่ก็ มันก็ค่อนข้างจะ นั่นนิดนึงนะครับ ทางที่ดีแล้วให้พวกเรา save ตัวเองไว้ก่อนนะครับอยู่ตัวดีอย่าลืมบังทุนนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจึงโชคดีครับศึกมวยมันวันพฤหัสนะครับ 18 นาฬิกา 00 น.นะครับเคารพธงชาติและก็สโลเลยนะครับ อ่ะ จากลาไปด้วยดีครับรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ